นี่ครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แปลงปลั๊กตรงรุ่นนะครับสำหรับ Nova นะครับ นี่ครับ Noi Modify ไมล์ดิจิตอลนะครับ เบอร์โทรผม ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด นะครับ แล้วก็ เฟสบุ๊ค Noi Serpico นะครับ สนใจ add เพื่อนทักมาถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องถอดตัวนี้ออกก่อน เดี๋ยวไปลองใส่ดูครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ถ้ากดแช่ยาวมันจะเปลี่ยนสี
ให้ดูนะค่ำๆมืดๆมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเซตสีก่อน อันนี้ผมทำไอ ตัว
ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมในช่องของ Noi Modify ไมล์ดิจิตอลนะครับผม วันนี้ผมก็มีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นไมค์ดิจิตอลนะครับ ไมค์ซิ่งโนวานะครับ
เป็นไมค์ไมค์ซิ่งโนวานะครับ
ตัวนี้เพิ่งทำเสร็จ น่าจะเป็นตัวชุดที่สี่นะที่ผมทำมา อ่า อ่า ก่อนหน้านี้ขายไปประมาณสามชุดแล้ว ก็เลยไม่มีเวลาทำ แล้วตอนนี้ก็พอมีเวลาก็เริ่มมาเก็บงานที่ค้างค้างอยู่นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แปลงปลั๊กตรงรุ่นนะครับสำหรับโนวานะครับ สำหรับรถ โนวาผมนะครับ ที่วางเครื่องแดดนะครับ เครื่องแดดวางเครื่องแดดแล้วก็ดิดหก เอ็น เอส อาร์ นะครับ ตอนนี้ทำเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รีวิวลง เพราะว่า พอดีประสบอุบัติเหตุครับ รถชนชนหกล้อ แล้วก็ปรากฏว่าชุดสีข้างหน้าพังนะครับ ก็เลยกลับมาทำเป็นลายเดิมเหมือนเดิมนะ นี่ซื้อชุดสีมาใหม่นะ เดี๋ยวว่างๆผมถ่ายรีวิวให้ดูครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวขายสินค้าก่อน อ่า นี่ สวยนะครับ แปลงปลั๊กตรงรุ่น ตัวนี้จะมี เอ่อ มี เดี๋ยวนะ มาถ่ายให้ดูข้างหน้ารถ ก็เดี๋ยวผมต้องถอดไมค์เดิมออก อ่า ถอดไมค์เดิมออก แล้วก็ ใส่ไมค์ตัวนี้เข้าไปนะครับ อืม ตัวนี้เทสวิ่งให้ดูนะครับ ว่ามันใช้งานเป็นไงบ้าง กลางวันกลางคืน อ่า นี่สวยเลย โอ้โห แจ่มครับ สุดยอด ก็นี่ครับ Noi Modify ไมล์ดิจิตอลนะครับ เบอร์โทรผม ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง เจ็ด นะครับ เฟซบุ๊ค Noi Serpico นะครับ สวยแปลกไม่เหมือนใครนะ ตัวนี้จะมีวัดรอบ วัดรอบที่เป็น อยู่ที่จอไมค์นะครับ เป็นวัดรอบดิจิตอล แล้วก็ตัววัดความเร็วก็จะเป็นดิจิตอลนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวก็คือผมจะแยกหลอดซ้ายขวานะครับ อ่า แล้วก็มีวัดน้ำมันตัวบนนะครับ แถบขาวๆข้างบนนะครับ ตัววัดน้ำมัน วัดน้ำมันดิจิตอล แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมี สัญญาณเกียร์ว่าง แล้วก็สัญญาณไฟสูง แล้วก็วัดโวลต์ตรงกลางนะครับ ปกติเมื่อก่อนใส่เป็นวัดรอบโคโซ่ แต่ของมันราคาแพงก็เลย เดี๋ยวใช้เป็นวัดรอบที่จอใหม่ดีกว่า แล้วก็ตัวนั้นเป็นวัดโวลต์ตัวใหญ่ไปเลย แล้วก็มีวัดความร้อนนะครับ วัดความร้อนตัวล่างนะครับ ตัวสีขาวๆที่เป็นนั่นแหละแปดแปดแปดเนี่ยนะครับนะที่เป็นมองในรูปเป็นแปดแปดแปดนะเป็นในในในคลิป อ่าเห็นไหม อันนี้คือวัดความร้อนนะครับ ต่อมาคือวัดโวลต์นะ ข้างบนก็จะเป็นวัดน้ำมันนะครับ ส่วนไอตัว นี่ก็เป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแยกออกมา ปกติไฟเลี้ยวมันจะมีหลอดเดียวนะ นี่ผมแยกเป็นสองหลอดเพื่อให้ใส่หลอด แอล อี ดี ได้ และสัญญาณเกียร์ว่างเขียวๆนะและสัญญาณไฟสูง โอเค เดี๋ยวมาใส่ดูนะครับพอดีผมทำคลิป รีวิวไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวพอลงขายเราก็จะได้มีคลิปไว้ดูว่าเออมันใช้งานยังไง แปลงปลั๊กตรงรุ่นนะปลั๊กเนี่ย โนวาแปลงปลั๊กตรงรุ่น มีสายสัญญาณวัดรอบเดี๋ยวผมต้องเดินสายสายสัญญาณวัดรอบก่อน โอเค เดี๋ยวต้องมารื้อดูออกก่อนครับ แล้วก็มาใส่วิ่งดู แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเซตน้ำมัน มันจะต้องเซตน้ำมันตัวนี้กับถังน้ำมันนะครับ มันถึงจะตรง ตอนนี้ยังไม่ได้เซตค่ามัน อ่า โอ้โห แจ่มครับ สวยแปลกไม่เหมือนใครนี่ครับ Noi Modify มีตอนนะครับ เบอร์โทรผม ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด นะครับ แล้วก็ เฟสบุ๊ค Noi Serpico นะ สนใจแอดเพื่อนทักมาถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องถอดตัวนี้ออกก่อน เดี๋ยวไปลองใส่ดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง ไปกันครับ โอเค อ่ะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็เป็น Mizing Nova นะครับ แปลงปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เสียบใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาลองเปิดสวิตช์ดู นี่ผมต่อสายสัญญาณเรียบร้อยแล้ว สัญญาณวัดรอบเส้นหนึ่ง แล้วก็ สัญญาณไฟสูงเข้าเรียบร้อยเส้นหนึ่ง เดี๋ยว มาลองเปิดสวิตช์แกนเลยครับ โอ้ว้าว สวยครับ สวยมาก ยอดเลยครับ อันนี้เป็น วัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ อันนี้ผมเซตไว้คร่าวๆ ค่ากลางก็ประมาณมันจะไม่สุดดีแล้วก็จะไม่ลงสุดเกิน อันนี้อยู่ ในตำแหน่งที่ เต็มถังนะครับ แต่มันจะขึ้นไม่เต็มขีดนึง อันนี้พยายามเซตแล้วมันได้ประมาณนี้ อ่า ลงสุดน่าจะตกประมาณสีส้มครับ จะไม่ถึงสีแดง ถ้าค่อนไปทางสีแดงมันจะกลายเป็นข้างบนจะเหลือเยอะ ก็เลยเซตไว้แค่นี้ อ่า แต่ใช้งานได้ครับ นี่ก็ถือว่าเต็มถังอ่ะ อ่า อันนี้วัดโวลต์นะครับ แบตมี สิบสอง โวลต์ อ่า แล้วก็มีสัญญาณเกียร์ว่างนะครับ แล้วก็สัญญาณเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวขวาทำงาน เห็นไหม ชัดแจ๋วครับ แล้วก็ปิดไฟเลี้ยว เปิดเลี้ยวซ้ายนะครับ ทำงาน ยอดเลยครับ ต่อมานะครับ ไฟผ่าหมาก สวิตช์นี่ผมก็ทำขายนะ สนใจทักมาได้นะครับ แปลงปลั๊กตรงรุ่นสำหรับโนวานะครับ ไม่ต้องไปหาแปลงเองนะครับ นี่ ไฟฝาหมากเยี่ยมเลยนะครับ ไมค์ตัวนี้รถลูกค้าสามารถใส่กับไฟเลี้ยว แอล อี ดี ได้นะครับแต่ถ้าเป็นไมค์เดิมลูกค้าไปใส่ แอล อี ดี มันจะช็อตครับมันจะติดสามดวงอ่าเพราะว่ามันไม่ได้แยกกาวแต่ผมแยกเป็นสองหลอดแล้วเห็นปะ มันเลยไม่ช็อตครับ นี่เห็นไหม อืม ข้างหลังก็ติดอ่า โอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวมาดูปิดสัญญาณนะ อ่าตัวนี้จอไมค์เปลี่ยนสีได้ประมาณเจ็ดสีนะมัน แต่ว่าลูกค้าจะต้องเปลี่ยนไปเลยอ่ะเปลี่ยนสีไปเลยอ่ะมันจะอยู่ข้างล่างเนี่ยครับ อ่าก็คือถ้าใส่ไปแล้วอ่ะมันจะเปลี่ยนยาก ผมยัง เนี่ยยังไม่ได้เซต สีใหม่นะเดี๋ยวลองดู ตอนนี้มันสีสีน้ำเงินนะสีออกน้ำเงิน ให้มันอยู่หน้า โอ ดี โอ นะครับสังเกตหน้า โอ ดี โอ แล้วเราก็เปลี่ยนสี ถ้ามันอยู่หน้าทิปเราจะเปลี่ยนไม่ได้เห็นปะอันนี้หน้าทิป เราจะกดแช่แล้วมันจะไม่เปลี่ยนสีต้องไปหน้า โอ ดี โอ สัญญาณน้ำมันให้ดูตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันตรงนี้มัน มันไม่ตรงอ่าตัวนี้ค่อนข้างจะเซตให้ตรงแล้วอ่า ไม่มีสัญญาณบอกเกียร์นะแล้วก็ อ่าไม่มีอ่าไฟ วัดสองทีอ่าสัญญาณสองทีไม่มีเพราะว่าที่มันเต็มผมก็เลยไม่ได้ใส่ เหมาะสำหรับสายที่ชอบ แนวไม่เยอะเท่าไหร่อืม อ่าก็เปิดมาเดี๋ยวผมเปิดหน้า โอ ดี โอ ปุ๊บเดี๋ยวผมกดค้างไว้นะครับ กดข้างล่างเนี่ยปึ๊บ เห็นไหมมันจะเปลี่ยนสี ถ้ากดแช่ยาวมันจะเปลี่ยนสี เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเรากดทีละอันกดแช่ปุ๊บแล้วก็ปล่อยมันจะเปลี่ยนทีละสี เนี่ยอย่างเงี้ยปล่อย แต่ผมชอบสีน้ำเงินนะ นี่อันนี้สีม่วงครับ สีม่วงก็สวยนะ ต่อมาสีเขียวเดี๋ยวนะโอ้ยุงกัด มันเริ่มใกล้ค่ำแล้วครับต้องรีบรีวิว <laughs> สีเขียวก็สวยครับ นี่ อันนี้ออกสีบูสีน้ำเงิน กดแช่ไปอีกทีนึงสีเขียวนี่เป็นสีเขียวเขียวอ่อนๆ เมื่อกี้เขียวเข้มไปแล้ว นี่สีแดงสีแดงก็สวยนะเออ เออสีแดงสวย ครับ ก็อยู่ที่ความชอบของลูกค้าแล้วกันครับ ถ้าชอบสีไหนก็ใส่ กดใช้ได้งานใช้ใช้ไปเลยกด กดใช้ไปเลยครับ อ่า สีม่วงก็สวย เดี๋ยวผมเอาสีม่วงไว้เทสก็ได้วะ อืมก็เท่เดี๋ยวไปขี่ให้ดูนะนี่ แล้วก็มีสัญญาณวัดรอบนะสัญญาณวัดรอบอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู ตอนนี้ยังไม่ได้ประกอบไมค์เข้าไปนะ เพราะว่าจะเทสเปลี่ยนสีให้ดู เป็นไรปะ เป็นไรไหม นี่ครับ อ่า อันนี้วัดโบนนะครับ วัดโบน ตอนนี้มันกำลังชาร์จอยู่ อ่า อันนี้วัดความร้อนนะครับ อ่า นี่สัญญาณ อ่า พาร์ทขอทางไฟสูง เดี๋ยว ปั๊บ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  นี่ อืม ไปเข้ามา ใช้ได้ จะเห็นว่าไอ้ วัดความร้อนเริ่มขึ้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องไปขี่ดู นี่กำลังขึ้นเรื่อยๆ นี่ วัดความร้อนตัวนี้ใช้ได้ครับ เอาไปใส่กับฝาสูบโนวานะ ผมจะมีสายสัญญาณไปให้ แล้วก็วิธีการต่อหลังจากซื้อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาประกอบแล้วลองไปวิ่งเทสดูนะครับ โอเค โอ้เท่เลยครับ สวยเลย เดี๋ยวผมให้ดูปลั๊ก ให้ดูปลั๊ก นี่ครับ อันนี้ปลั๊กไม้นะ ปลั๊กไม้ของผม สีแดงๆเนี่ยนะ นี่ แล้วมันจะมีสายสัญญาณวัดรอบเส้นหนึ่ง เดี๋ยววิธีการต่อจะให้ไปหลังจากซื้อนะครับ ก็ ไม่ได้ให้ไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็เอาไปก๊อปงานกัน <laughs> ก็ใครที่ซื้อไปก็จะได้วิธีการต่อใช้งานนะครับ อ่า แล้วก็นี่สัญญาณไฟสูงเข้ากับ นี่ ไอ้สายสายสวิตช์มาเลยครับ สายสวิตช์ฮอนิเวลมาเลย สายสวิตช์เดิมก็ได้ครับ นี่ครับ แค่นี้เอง แล้วก็เดี๋ยว ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะ เสียบ สายไมค์เข้าไป เป็น เป็นใช้สายไมค์นะ ไม่ได้ใช้เป็นระบบวัดดิจิตอล แต่เป็นตัวเลขดิจิตอลเฉยๆ ก็ทันสมัยนะครับ โอเค ก็รูก็ตรงอ่ะ เดี๋ยวประกอบไปขี่ดูครับ โอเคครับ แจ่มเลยครับ เยี่ยม โคตรเท่ครับ โอเค เดี๋ยวไปลองดูกัน ผมรีบประกอบก่อน เดี๋ยวมันจะค่ำครับ โอเคครับ ครับ เดี๋ยวผมก็จะมาวิ่งให้ดูฝนนั้นตกซะงั้น งานเข้าเลย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลองไปเทสดู อ่า ไป
อันนี้ผมปรับกล้องไว้ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะน่าจะเห็นอยู่มั้ง ไม่ได้ปรับสูงเท่าไหร่ มาวิ่งให้ดูนะ นี่วัดรอบขึ้น เห็นปะ เบิ้ลดังไม่ได้เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวโดนด่า <laughs> อ่า การลองรถดูแล้วกันนะ <laughs> มันเข้าเกียร์ว่าวนะครับ <laughs> อันนี้ ก็ขี่ให้ดูหน้าไมค์ดีกว่าเราไม่ต้องขี่เทสความเร็วเท่าไหร่ ระบบเกียร์ผมมัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะมันมันบางทีมันชอบค้างบางทีก็ชอบว่าวนะครับ ตอนนี้วัดความร้อนนะครับอยู่ประมาณสามสิบเก้า สังเกตไมค์นะครับไมค์ก็ขึ้นตามปกติเลย วัดรอบก็ขึ้นนะครับ แต่เกณฑ์น้ำมันนี่ให้ดูตัวนี้เป็นหลัก วัดโวลต์ตอนนี้ชาร์จอยู่ สิบสี่จุดห้า นะ สัญญาณไฟสูงเนี่ยผมเปิดให้ดู แน่สัญญาณไฟสูง ไฟพามาไฟพามาเขาใช้ได้นะ เห็นไหม ไมค์ตัวนี้ค่อนข้างแข็งนะ ไมค์ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ เท่าที่ผมลอง test วิ่งดูนี่รู้เลยว่ามันแข็งแข็งไป แข็งกว่าไมค์เดิมประมาณยี่สิบ เนี่ยขี่ สี่สิบ ห้าสิบนี่ ไมค์แข็งนะผมว่าไมค์แข็งปกติรถเนี่ยต้องประมาณ หกสิบแล้วเนี่ย ก็ เป็นอันจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ อันนี้มาขี่เล่นด้วยแล้วก็ถือโอกาส เออถือโอกาสขี่เล่นไปด้วย <laughs> หาเกียร์ว่างก่อนเนี่ยเกียร์ว่างขึ้นแล้วนะครับนี่สัญญาณเกียร์สัญญาณไฟสูง ตัวนี้ใส่ได้กับ Nova R R S R S Super Cela นะ ใส่ได้เลยอ่าครับตรงรุ่น แต่ไม่มีวัดสองทีนะครับ แล้วก็ไม่มีวัด ไม่มีอ่า อะไรนะ สัญญาณเกียร์อ่าไม่มีสัญญาณเกียร์แค่นั้นเอง แล้วก็ไม่มีวัดสองทีครับ ก็ใช้ได้โคตรเท่ดีนะ ใครที่ต้องการไมค์ที่ใช้งานแบบ มีวัดความร้อน มีวัดโวลต์ วัดน้ำมันดิจิตอลนะครับ แล้วก็สัญญาณเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ก็ตัวนี้ตอบโจทย์นะ แล้วก็จอไมค์ก็เปลี่ยนสีได้นะ เจ็ดสี อ่า ฝนตก อ่า มารีวิวถูกวันจริงๆเลย อืม โอเคครับ ก็ฝากช่องของของผมไว้ด้วยนะครับ Noi Modify ไมล์ดิจิตอลนะครับ เฟสบุ๊ค Noi Serpico นะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง เจ็ด ทักเฟซมาก็ได้ครับ ราคาผมไม่ได้ลงในนี้นะ เพราะว่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามวัสดุราคาที่ใช้ทำของที่ใช้ทำนะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงไปตามของที่ผมใช้ทำอีกทีหนึ่งก็เลยไม่ได้ระบุชัดเจนว่ามันเท่าไหร่ อ่าก็สนใจทักมาได้นะครับ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็เท่ๆไปเลย โอเคครับสวัสดีครับ อ่าครับ เดี๋ยวผมจะลองมาวิ่งตอนยามเย็นให้ดูนะค่ำๆมืดๆมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเซตสีก่อน อันนี้ผมทำไอ้ จอตรงนี้นะครับ ทำตัว อ่าทำรูด้านข้างนะครับจะได้สะดวกในการใช้งาน พอดีเพิ่งไปแก้งานมาครับ แล้วผมจะเปลี่ยนให้ดู ตอนนี้ หน้าทิปมันอยู่ มันอยู่เจ็ดเจ็ดโลเจ็ดเดี๋ยวผมจะล้างทิป ถ้าล้างทิปมันต้อง มันจะต้องกด ค้าง เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยล้างก็ได้ เดี๋ยวผมวิ่งให้ดูก่อน วิ่งวนๆอะไรเงี้ย วิ่งช้าๆ ไปหน้า โอ ดี โอ นะครับ แล้วกดค้างไว้ เดี๋ยวผมหาสีที่มัน สวยๆก่อน สีนี้จะ คึกๆหน่อย สีนี้ก็พอได้อยู่ สีม่วงก็สวย สีเขียว สีบลูน้ำเงิน อ่ะครับพอดีผมถอดไมค์มาแก้งานนิดหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวทำตัวที่เปลี่ยนสีนี่ แหย่เข้านี่เลยเอานิ้วแหย่เข้าไปนะ แล้วก็กด เข้าหน้า โอ ดี โอ นะครับ นี่หน้าทริปเมื่อกี้วิ่งมาเก้าโลถ้าจะล้างทริปก็กดแช่ไว้นะกด กดค้างไว้นะเดี๋ยวทริปมันจะหาย เดี๋ยวดูนะนี่มัน เก้าจุดหนึ่ง ผมกดล้างทริปก่อน แหมเป็นศูนย์เลยเห็นปะ นี่แล้วก็กลับกลับมาหน้า โอ ดี โอ นะหน้า โอ ดี โอ เราก็จะเปลี่ยนสีแล้วก็กดแช่ไว้ ประมาณ ห้าวิมั้ง เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนถ้ากดแช่แช่ค้างมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างนี้เหมือนที่ผมทำให้ดูตอนแรกครับ แต่ถ้า แช่แป๊บเดียวแล้วมันเปลี่ยนก็รีบรีบหยุดนี่อย่างเงี้ยเราก็หยุดเลยเนี่ยเราได้สีแล้วที่เราต้องการเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาสีนี้ก็ได้มั้งวิ่งเทส อ่า แต่เดี๋ยวลองไปขี่ดูครับเมื่อกี้เจอใครไม่รู้ครับทักก็เลยแวะคุยนิดนึง <laughs> ไม่รู้จัก <laughs> เขาบอกรถสวยดี เดี๋ยวเรามาขี่รีวิวไมค์กันเอ้ยทำไมยางมัน ใส่ๆวะ เนี่ยขี่ตอนเย็นก็ผมว่าสวยนะ เหมือนมันยางมันรั่วปะ รถมันใสๆ ไม่โคตรเท่เลยอะ เสียงลมที่กล้องมันจะดังนิดหนึ่งครับ ผมขี่ไม่เร็วละกันค่อยๆขี่ให้ดู ขี่ให้ดูบรรยากาศแล้วก็หน้าไมค์ความสวยมันเป็นยังไง นี่แล้วสัญญาณไฟสูงผมก็ใช้ได้นะเดี๋ยวจะเปิดให้ดู แล้วก็ไฟผ่าหมากไฟผ่าหมากก็ใช้ได้เห็นไหม พูดตอนเย็นสวยว่ะโคตรเท่เลยอ่ะ เดี๋ยวผมต้องทำใส่รถผมสักอันแล้ว ตัวนี้ขายนะครับสนใจทักมาได้เลย นี่ไฟสูงสัญญาณไฟสูงขึ้นนะครับ ไม่ต้องขี่เร็วมาก อันนี้เทสให้ดูนะ